สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ฝึกอังกฤษทุกวัน Podcast กดติดตามไว้ จะได้ไม่พลาดฝึกประโยคภาษาอังกฤษไปด้วยกันทุกวัน วันนี้เราจะมาเรียนรู้สำนวนที่น่าสนใจ และใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน นั่นคือ Looks won't play a factor ความหมายและการใช้งาน Looks won't play a factor แปลว่า รูปลักษณ์ภายนอกจะไม่มีผลต่อการตัดสินใจ หรือความสวยงามไม่ใช่สิ่งสำคัญ ตัวอย่างประโยค 1. When hiring new employees, looks won't play a factor. We focus on skills and experience. แปลว่า เมื่อจ้างพนักงานใหม่ รูปลักษณ์ภายนอก หรือหน้าตา จะไม่มีผลต่อการตัดสินใจ เราให้ความสำคัญกับทักษะและประสบการณ์ 2. In our book club, looks won't play a factor when choosing novels. We care about the story. แปลว่า ในชมรมหนังสือของเรา รูปลักษณ์ภายนอกหรือหน้าปกของหนังสือ จะไม่มีผลต่อการเลือก เราให้ความสำคัญกับเนื้อเรื่อง 3. For our school talent show, looks won't play a factor. We judge based on creativity and skill. แปลว่า สำหรับการแสดงความสามารถของโรงเรียนเรา รูปลักษณ์ภายนอก หรือหน้าตาจะไม่มีผลต่อการตัดสิน เราตัดสินจากความคิดสร้างสรรค์และทักษะ เรื่องเล่าน่าสนใจ มีบริษัทเทคโนโลยีแห่งหนึ่ง ที่มีนโยบายสัมภาษณ์งานแปลกมาก พวกเขาให้ผู้สมัครทำการสัมภาษณ์ผ่านระบบเสียงเท่านั้น ไม่ต้องเปิดกล้อง CEO กล่าวว่า "Looks won't play a factor in our hiring process. We believe talent speaks louder than appearance." แปลว่า รูปลักษณ์จะไม่มีผลต่อกระบวนการจ้างงานของเรา เราเชื่อว่าความสามารถสำคัญกว่ารูปลักษณ์ภายนอก ผลลัพธ์คือ บริษัทได้พนักงานที่มีความหลากหลายมากขึ้น และมีผลงานที่ยอดเยี่ยม เพราะตัดสินใจจากความสามารถจริง ๆ ไม่ใช่ภาพลักษณ์ สรุปนะคะ สำนวน Looks won't play a factor เป็นวลีที่ช่วยเตือนให้เราเห็นคุณค่าที่แท้จริงของคนหรือสิ่งต่างๆ มากกว่าภาพลักษณ์ภายนอก ในโลกที่เต็มไปด้วยการนำเสนอภาพลักษณ์ผ่านโซเชียลมีเดีย การจำวลีนี้ไว้จะทำให้เราตัดสินใจได้อย่างยุติธรรม และชาญฉลาดมากขึ้นค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับสำนวน Looks won't play a factor วันนี้ หวังว่าทุกคนจะนำไปใช้ได้นะคะ อย่าลืมกดติดตามรายการฝึกอังกฤษทุกวัน Podcast ที่จะช่วยให้คุณเรียนรู้ภาษาอังกฤษ ผ่านสำนวนและประโยคที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันค่ะ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ